แม่นางสางแค้น ตอนที่ยี่สิบสี่ ภายใต้สายตาอันพร่ามัวของเจ้าคายอิน เย่ตันเฟิงเริ่มโคจรพลัง ผ่านไปชั่วครู่จึงลืมตาขึ้น แต่ในตอนนั้นเขาก็โคลงเคลงใกล้จะสลบเหมือด สติสัมปชัญญะเลอะเลือนแล้ว ท่านหลับตาลงพักผ่อนเถิด เย่ตันเฟิงช่วยพยุงเขาเดินไปยังเตียงนอน ทางหนึ่งช่วยคลุมผ้าห่มให้ ส่วนอีกทางก็กล่าวคำอำลาอย่างนุ่มนวล ข้าต้องไปแล้ว อย่า ตอนแรกข้าคิดจะค้นหาของมีค่าของท่านติดมือไปด้วย สร้างวีรกรรมปล้นคนรวยช่วยเหลือคนจนสักครา แต่ในตอนนี้นางได้ทำร้ายเขาจนเสียตัวและเสียใจให้นาง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จะไม่ยอมทำร้ายจนเขาสูญเสียทรัพย์อีก นับเป็นความเมตตาในความโหดร้ายของเจ้าอย่างนั้นหรือ ตันเฟิง เย่ตันเฟิงอยากจะร้องไห้กับการสนทนาครั้งนี้ยิ่งนัก ข้าเองก็เป็นคนนิสัยเลวร้าย ถ้าหากรั้งอยู่ข้างกายท่านนานไป บางทีท่านอาจจะเกลียดชังข้า เบื่อหน่ายข้าสักวัน ถ้าเช่นนั้นก็อย่าไปเลย ขอเพียงเขาไม่เกลียดชังนาง ไม่เบื่อหน่ายนาง นางจะยอมอยู่กับเขาต่อไปหรือไม่ นางมองดูเขาพยายามฝืนตัวให้มีสติ เกลี้ยกล่อมให้นางรั้งตัวอยู่อย่างลำบากยากเย็น ในใจก็บังเกิดความอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง จวนเจียนจะเผลอรับปากเขาอยู่รอมร่อ และแล้วในตอนนั้นพลันสังเกตเห็นว่า แววตาเขาค่อยๆลุกโชนด้วยเปลวไฟ แผดเผานางจนเรือนร่างร้อนเผาไปทั้งตัว เปลวไฟกองนั้นก็คือการตัดสินใจแน่วแน่ ยากจะสั่นคลอน มันลุกโชนขึ้นเพื่อนาง นางสังหรณ์ใจว่า ต่อให้ตัวเองจากไปไกลแสนไกล สู่แห่งหนตำบลใด เจ้าขาอินจะต้องตามจับตัวนางกลับมาได้อย่างแน่นอน จากนั้นก็ครอบครองนางให้ตกเป็นของเขาอีกครั้ง ขอโทษด้วย นางอยู่เป็นเพื่อนดูเขาเปิดฉากเข่นฆ่าสังหารผู้คนต่อไปไม่ได้ แต่นางยินยอมที่จะรอคอยให้เขาวางมือในทุกสิ่ง แล้วกลับไปหานาง แต่ข้าจะรอท่าน เย่ตันเฟิงยิ้มน้อยๆ อย่างปลอบใจ ต่อให้นางพูดไม่ชัดเจน แต่เจ้าขาอินก็เข้าใจดีถึงความในซึ่งแอบแฝงในคำพูดของนาง นางยังคงจากไป แต่นางจะรอเขา ไม่ว่าเนิ่นนานเพียงไร ก็จะรอคอยเขาเพียงผู้เดียว เขาเข้าใจในคำมั่นสัญญาอันยาวนานของนาง นี่เป็นยาที่ข้าใช้เวลาปรุงติดต่อกันหลายคืน มีกลิ่นหอมฉุนยิ่งนัก สามารถแพร่กระจายไปในอากาศได้เป็นพันเป็นหมื่นลี้ ถ้าหากท่านประสบปัญหา ก็เปิดมันออก แล้วข้าจะได้กลิ่นมัน เย่ตันเฟิงหยิบเอาห่อยาเล็กๆ ออกมาวางไว้ที่ข้างหมอน เจ้าขาอินถามอย่างหมดอาลัยตายอยาก ได้กลิ่นแล้วเป็นอย่างไร เจ้าจะกลับมาอยู่ข้างกายข้าอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ไม่ว่าข้าจะอยู่ที่ใด ห่างไกลท่านเพียงไร ข้าจะกลับมาอยู่เคียงข้างท่านทันที ถ้าเช่นนั้นปรุงให้ข้าใช้พอไปตลอดชีวิตเลยสิ ข้าจะโปรยมันไปรอบๆในทุกที่และทุกเวลาที่ข้าเดินผ่าน คนเอาแต่ใจ นางหัวเราะพลางบีบจมูกเขาเล่นอย่างหมั่นเคี้ยว ทันใดนั้นนางก็รู้สึกอยากกอดเขา เช่นเดียวกับที่เขาเคยกอดนาง ให้เขารับรู้ถึงความอบอุ่นและความรักของนาง เจ้าก็ธรรมดาเสียที่ไหนเล่า พวกเขาไม่ใช่คนที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินเรื่องราว ทว่าหลังจากรู้จักกัน นิสัยก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป มักทำเรื่องที่เหลือเชื่อออกมาอย่างคาดไม่ถึง คายอิน นางเรียกเขาอย่างอ่อนหวาน ยืนอยู่ข้างกายเขา พลางลูบผมยาวประบ่าเล่นอย่างเบามือ เขาเห็นนางนิ่งอึ้งไป จึงอยากสอบถามว่านางมีคำพูดใดที่ยากจะเอ่ยปากหรือ ขณะจะสอบถามก็ได้ยินเสียงนางอีกครั้ง ข้ารักท่าน คำพูดนี้ข้าจะพูดเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นางเดินไปถึงเบื้องหน้าเขา ก้มหน้าลงแตะริมฝีปากลงบนริมฝีปากเขาเบาๆ รักษาตัวด้วยนะ ชายที่ข้ารัก ตันเฟิง รอจนเขาดึงสติตัวเองกลับมาได้ นางก็จากไปแล้ว แผ่นหลังอันอ่อนช้อยของนาง ค่อยๆหายลับไปกับแสงเทียน ราวกับผีเสื้อที่งดงามแต่เปราะบาง เย่ตันเฟิง กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ยามจากไปยังทิ้งคำพูดที่น่าโหยหาอาลัยเช่นนั้นแก่เขา แล้วจะให้เขาปล่อยนางไปได้อย่างไร เจ้าคาอินขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างเดือดดาล ถลึงตามองไปยังทิศทางที่นางจากไป ความพลุ่งพล่านสะท้านใจเอาชนะฤทธิ์ยาของนางได้ ทำให้สติสตังเขาแจ่มใสขึ้นอักโข ทว่ายามนั้น เย่ตันเฟิงก็ได้จากไปไกลแล้ว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าพลันดังขึ้นจากหน้าห้อง มีคนตั้งใจทำเสียงดัง ให้เจ้าขายอินรู้สึกตัว ก่อนค่อยๆเดินมาตรงหน้าห้อง แล้วหยุดชะงักลง ไม่รีบร้อนที่จะแสดงตัว นั่นใคร เจ้าขาอินรีบโคจรพลัง ทว่ารวบรวมลมปราณไม่สำเร็จ เย่ตันเฟิงช่างร้ายกาจนัก ก่อนจากไปยังไม่ยอมทิ้งยาถอนพิษเอาไว้ให้ นานแล้วที่ไม่ได้พบกัน เจ้าอสูร สตรีรูปงามนางหนึ่ง ค่อยๆเดินเยื้องย่างเข้ามาในห้อง เป็นเจ้าอีกแล้ว นางคือพี่สาวของประมุขสมาพันธ์ปีศาจ เหยื่อที่รอดตายจากการล้างแค้นของเขา เจ้าขาอินยิ้มเล็กน้อย คืนนี้คงไม่มีทางสงบลงได้อย่างแน่นอน เหตุการณ์ในป่าลึกคราวที่แล้วนางไม่ประสบความสำเร็จในการฆ่าชายหนุ่มตรงหน้า ทว่าคราวนี้นางมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม คืนนี้ก็คือวันตายของเจ้า เจ้าข่ายอินเลิกคิ้วสูง ขยับนิ้วมือเล็กน้อย ห่อยาในมือก็เปิดออก ทันใดนั้นกลิ่นหอมชนิดหนึ่งก็ลอยฟุ้งขึ้นเตะจมูก จากนั้นกระจายตัวไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งสี่ทิศ กลิ่นนี้ก็คือ ร่างที่เดินดุ่มๆอยู่ในความมืดของเย่ตันเฟิง พลันสะดุดหยุดกึก ขณะที่กำลังจะเดินออกพ้นบริเวณคฤหาสน์ กลิ่นหอมอันคุ้นเคยก็โชยมาเตะจมูก นางหยุดเท้าลง สูดดมฟุตฟิต นี่ก็คือยาที่นางทิ้งไว้ให้แก่เจ้าข่ายอินนี่นา เขาใช้มันแล้วหรือ คนคนนี้ช่างเอาแต่ใจไร้เหตุผลเสียจริง นางยังมาไม่ไกล เขาก็ใช้ยาเสียแล้ว ถ้าหากใช้หมดเล่า ต่อไปจะทำอย่างไร เย่ตันเฟิงขมวดคิ้วหมุ่น หันหน้ากลับไปมองตึกสูงที่อยู่ใต้แสงจันทร์ นางสมควรทำอย่างไรดี คนผู้นั้นไม่ยอมวางมือ แต่นางก็ไม่อาจวางใจจากไป เวลานัดพบกับอาจารย์ยังเหลืออีกเดือนเศษ อาศัยช่วงเวลาที่ยังเหลืออยู่นี้ อยู่เป็นเพื่อนเจ้าข่ายอินก็มิใช่จะทำไม่ได้ เพียงแต่นางเกรงว่าหากไม่จากไปแต่เนิ่นๆ ยิ่งนานก็จะยิ่งตัดใจจากไปไม่ได้ นางมีอาจารย์คอยดูแล ปลอบประโลมจิตใจอันบอบช้ำ ให้นางมีความหวังที่จะอยู่สืบไป ให้นางรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ ให้นางมองเห็นอนาคตที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง แต่ในเรื่องเหล่านี้จะมีใครมาช่วยอธิบายให้เจ้าข่ายอินได้เข้าใจเล่า สมควรเป็นนางกระมัง ในเมื่อยังพอมีเวลาก็อยู่เป็นเพื่อนเขาอีกสักพักเถิด เท้าของนางเปลี่ยนทิศทางอย่างไม่รู้ตัว เดินย้อนกลับไปยังตึกสูงที่ตั้งทะมึนอยู่ใต้แสงจันทร์นั้น ถือโอกาสปรุงยาขึ้นอีกสักหลายส่วน ให้คนเอาแต่ใจนั่น เก็บไว้ใช้ คราวนี้นางจะไม่บอกเขาตรงๆ ว่ายาอยู่ที่ใด รอจนนางจากไปแล้ว ค่อยเขียนจดหมายมาบอกเขาทุกวัน ให้เขาค้นหาของที่ระลึกที่นางทิ้งไว้ให้ทีละแห่งทีละแห่ง เย่ตันเฟิงคิดไปคิดมา ริมฝีปากก็ปรากฏรอยยิ้มหวาน พลิ้วกายเข้าไปในห้องนอนของเขา และแล้วก็สะดุ้งตกใจกับภาพที่เห็น หยุดนะ นั่นเจ้าจะทำอะไร นางร้องถามเสียงดัง เย่ตันเฟิงเบิ่งตากลมโตเท่าไข่ห่าน ตกตะลึงที่เห็นสตรีรูปงาม ซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากำลังยกดาบขึ้นฟันลงไปที่ร่าง ที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนของเจ้าขายอิน ตั้งใจจะฟันเขาขาดออกเป็นสองท่อน ห้ามแตะต้องเขานะ นางไม่รีรอชักช้า รีบชักมีดบินในแขนเสื้อออกไปอย่างรวดเร็ว เป้าหมายอยู่ที่สตรีรูปงามนางนั้น อีกฝ่ายเบี่ยงกายหลบอย่างแตกตื่น เมื่อเห็นหน้าเย่ตันเฟิง นางก็ตะลึงไปชั่วขณะ โพล่งถามว่า ไฉนจึงเป็นเจ้าอีกแล้ว เย่ตันเฟิงฉวยโอกาสที่อีกฝ่ายมิทันระวังตัว รีบถลาเข้าไปรวบร่างเจ้าข่ายอินขึ้นนั่ง ปกป้องเขาไว้ที่ด้านหลัง พลางถามว่า ขยับได้หรือไม่ เจ้ากลับมาแล้ว ดีใจอันใดกัน ท่านเสียสติหรือไร หันไปเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของเขา เย่ตันเฟิงก็เดือดดาลระคนร้อนใจ คิดว่าหากตัวเองใจแข็งไม่ย้อนกลับมา เกรงว่าป่านนี้เขาคงตายในเงื้อมมือผู้อื่นไปแล้ว คิดถึงตรงนี้นางก็คล้ายกับถูกเชือกเส้นหนึ่งพันรัดเข้าที่คอจนหายใจไม่ออก น่าตายนัก ข้าไม่ได้พกยาถอนพิษติดตัวมาด้วยจริงๆ นางสบถเบาๆ พลางลอบสาบานกับตัวเองว่า ต่อไปนางจะไม่วางยาเจ้าข่ายอินอีกแล้ว จากนั้นสตรีรูปงามจู่โจมเข้ามาอีกครั้ง ดูสิว่าพวกเจ้าจะหนีรอดไปได้อย่างไร คอยถ่างตาดูก็แล้วกัน เย่ตันเฟิงคว้าคอเสื้อเจ้าข่ายอินขึ้น จากนั้นก็ใช้วิชาเพลงเท้าไร้รอย พาเขาวิ่งผ่านร่างสตรีรูปงามออกไปทางประตูอย่างง่ายดาย วิชาตัวเบาของนาง แม้ไม่ได้ร้ายกาจเท่าฝีมือการปรุงยา แต่ก็ฝึกได้ไม่เลวทีเดียว สะกิดเท้าแตะขอบระเบียง แล้วกระโดดลงจากตึก เพื่อปกป้องเจ้าข่ายอินเอาไว้ เย่ตันเฟิงไม่คำนึงถึงท่วงท่าที่สวยงามอันใดอีกแล้ว แต่ละก้าวของนางเป็นไปด้วยความยากเย็นเข็ญใจ เพราะเหตุใดจึงเป็นข้าที่ช่วยเหลือท่านทุกครั้งไปนะ นางอดบ่นอุบอิบมิได้ เป็นเพราะทุกคราเจ้าเล่นงานข้าเสียหมดท่านะสิ ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าเลย หากกล้าก็บ่นมาอีกคำสิ การรู้จักนางสำหรับเจ้าข่ายอินแล้วนับเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งทีเดียว เย่ตันเฟิงแอบหัวเราะคิกคัก ไม่อนุญาตให้หัวเราะ ขอโทษขอโทษ นางรู้ดีว่าเจ้าข่ายอินทำความผิดมามาก สร้างศัตรูไว้เกลื่อนกลาดแผ่นดิน รู้ว่าเขาแบกรับเคราะห์กรรมอันหนักอึ้ง สักวันต้องชดใช้ ทว่านางยินดีที่จะชี้ทางสว่างให้แก่เขา ยอมช่วยแบ่งเบาภาระเคราะห์กรรมที่เขาแบกรับเอาไว้ ข้าจัดการเอง ท่านวางใจเถอะ ในโลกนี้มีเพียงนางเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ สกัดพวกมันเอาไว้ สตรีรูปงามไล่ตามมาถึงระเบียงตึก ชี้นิ้วไปยังเงาร่างคนทั้งสอง พลางตะโกนสั่งลูกน้อง เพียงพริบตา เงาร่างหลายสายก็กรูกันมาจากที่ซ่อน ไล่ล่าติดตามคนทั้งสองไปอย่างรวดเร็วในลานกว้างด้านล่าง ไม่นานพวกเขาก็ถูกคนของสมาพันธ์ปีศาจห้อมล้อมเอาไว้อย่างแน่นหนา ราวตาข่ายที่ไร้ช่อง จบตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป